คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณรัตนาสุกันหเกต สร้างกุศลอุทิศให้กับนายภูมิทวัฒน์สุกันหเกตพร้อมทั้งบิดาบรรดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณรัตนาสุกันหเกตมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศล ให้ธัมมะเป็นฐานกับรายการตามทางพระพุทธเจ้าในคืนนี้ มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณรัตนาสุกันหเกตพร้อมทั้งคุณภูมิทวัฒน์สุกันหเกตบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณป้าประจงจัดแจง อาจารย์ ประจิตอภินัยนุรักษ์และครอบครัวศรัทธาของคุณจิตาภาคำแปงและคุณบัวชรทาสมร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟัง สู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
เร็วๆเรียนช้าๆรู้เร็วๆอย่างเงี้ย นี่ มันเร็วไม่ได้ตั้งหลายคนนี่ร้อยกว่าคนแล้วมั้งเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ก็เลย ต้องใช้เวลาหน่อย ตกลงโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง ไม่มีรูปร่างหน้าตานะฮะ แต่มีลักษณะให้รู้ แต่นี้ลักษณะให้รู้เราก็ต้องรู้ว่า เราเรียนมาแล้วยังฮะลักษณะ เรียนแล้วยังฮะเรียนแล้ว ลืมแล้วยังฮะ ลืมแล้วโอ้ เรียนแล้วลืมแล้ว เอ่อเมื่อเช้าพระถามดีนะ เอ่อเรียนธรรมะแล้วมันจำไม่ได้เรียนธรรมะแล้วจำไม่ได้เนี่ยมันจะมีผลในอนาคตไหมนี่ครับ แต่เข้าใจนะ เข้าใจฉะนั้นความจำกับความเข้าใจคนละอย่างกันนะครับ ความจำเป็นหน้าที่ของสัญญาความเข้าใจเป็นหน้าที่ของปัญญาทั้งปัญญาและสัญญามีอนิจจังไหมฮะ ไม่เที่ยงผันแปรเปลี่ยนแปลงทั้งปัญญาและสัญญามีทุกขังไหมฮะเกิดขึ้นและต้องดับไปทั้งปัญญาและสัญญามีอนัตตาไหมฮะเป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ ทั้งปัญญาและสัญญาก็ไม่ใช่เรา ไม่ได้เป็นของเราไม่ได้เป็นตัวเรา เพราะนั้นทั้งปัญญาและสัญญาจึงมีไตรลักษณ์ ทั้งปัญญาและสัญญาจึงมีอนัตตา เมื่อวานเรียนแล้วนี่ อนัตตลักขะ อนัตตลักขณสุตตะ ใช่ไหมฮะ อนัตตลักขณสุตตะเรียนแล้ว ถึงเรียนแล้วเราก็น้อมเอามา น้อมเอามา พูดถึงสัญญาเราก็ต้องคิดถึงอนัตตลักขณสุตตะ ว่าแม้สัญญาก็เป็นสังขารสังขารนะฮะ ขออภัยสังขารสัญญาไม่ใช่สังขารนะ สัญญาก็คือสัญญา จะว่าสังขารจะว่าสัญญาเป็นสังขารได้ไงผู้บรรยายเลอะเทอะแล้ว สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาสินะใช่ไหม สัญญาทำกันไว้ยังไงก็ต้องว่าตามสัญญาสิอ้าวคนละเรื่องแล้ว สัญญาเป็นผู้จำปัญญาเป็นผู้เข้าใจทั้งสัญญาและปัญญาต่างก็เป็นอนัตตานี่เราเรียนมาแล้วนะฮะ นะฮะ สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ปัญญาเป็นสังขารขันธ์นะคนละขันธ์นะ คนละขันธ์นะ ดังนั้นในขณะจำเป็นหน้าที่ของสัญญาขันธ์ในขณะเข้าใจก็เป็นหน้าที่ของสังขารขันธ์ จำและเข้าใจมีอยู่สองขันธ์ สองขันธ์ น่าเกี่ยวกับรูปไหมฮะ เกี่ยวไหมฮะ เกี่ยวไม่มีรูปเจ้าอะไรมาเป็นที่ตั้งอาศัยเกิดเล่า เออทั้งสัญญาและสังขารต่างอาศัยรูปขันธ์เกิดนะ ถ้าไม่มีรูปขันธ์เกิดทั้งสัญญาและก็สังขารเกิดไม่ได้ ฉันต้องมีทั้งรูปขันธ์นะเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์เกิดพร้อมกันในขณะที่จำได้แล้วก็เข้าใจ โอ้ขนาดนั้นเชียวหรือใช่ขนาดนั้นเลยนะครับ กระพริบตีครั้งหนึ่งกระพริบตาครั้งหนึ่งก็ได้ขันธ์ห้านะ จามครั้งหนึ่งก็มีขันธ์ห้าครบ เหลียวซ้ายก็ได้ขันธ์ห้าครบเหลียวขวาก็ได้ขันธ์ห้าครบโกรธก็ได้ขันธ์ห้าครบ น่าปลื้มปีติอิ่มใจก็มีขันธ์ห้าครบ เพราะ การเกิดขึ้นในแต่ละอย่างที่เกี่ยวข้องกันอัตภาพนี้จะเกิดขึ้นโดยปราศจากขันธ์ห้าไม่ได้เลยฮะ เออแค่ มีความจำก็คือสัญญาขันธ์มีความเข้าใจก็คือ สังขารขันธ์คือปัญญาเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหมฮะ แต่อีกสามขันธ์ร่วมด้วยนะ แต่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพราะ ปัญญาและสัญญา จะเกิดโดยปราศจากขันธ์ห้าไม่ได้ ต้องมีขันธ์ห้าอาศัยด้วยอยู่เสมอ อันนี้ก็ ฝากไว้ให้เข้าใจนะครับว่า ธัมมะมีรายละเอียดที่เราจะต้องศึกษาครับ โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีลักษณะ หนึ่งเป็นโสมนัส บาลีว่าโสมนัสสะสหคตัง สอง ประกอบด้วยความเห็นผิด สามเกิดขึ้นโดยไม่มีสิ่งชักชวน สามส่วนนะฮะ โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีส่วนประกอบอยู่ มีส่วนปรุงแต่งอยู่มีส่วนที่เป็นปัจจัยแก่กันและกันอยู่ หนึ่งโสมนัสคือเวทนา สองทิฏฐิคือความเห็นผิดสามอสังขาริกไม่มีสิ่งชักชวน นี่คือลักษณะของโลภะ ดวงที่หนึ่ง จะเรียกดวงก็ได้เรียกว่าชนิดก็ได้ นะนี่คือโลภะมูลจิตชนิดที่หนึ่งจะเรียกว่าโลภะมีแปดชนิดก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าดวงก็ได้นะครับ นะ ใช้คำว่าแปดชนิดก็ได้ใช้คำว่าแปดดวงก็ได้นะ จะใช้ว่าแปดประการก็ได้ แล้วแต่นะครับอย่าไปผูกใจว่าต้องเป็นดวงนี้แล้วก็เกิดต้องเขียนดวงขึ้นมา เออและดวงจิตกับดวงชะตานี่มันเหมือนกันไหมเอาไปกันใหญ่แล้ว ดวงจิตกับดวงชะตาเนี่ยเหมือนกันไหมเกิดความเข้าใจไปกันใหญ่ลิบลับเลย บาลีว่าโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมพยุตตังอสังขาริกัง ระบาปไหมครับถ้าจะจำ ลำบากไหมครับถ้าจะจำ เป็นภาระไหมครับถ้าจะจำ จำคนอื่นจำสิ่งอื่นมาเยอะ จะจำคำสอนของพระพุทธเจ้าสักสามประโยคได้ไหมวันนี้ ได้ไหมฮะ ได้นะ สัญญานะ <laughs> สัญญานะ ว่าจะจำให้ได้นะ เออ โสมนัสนี่เป็นชื่อของเวทนาเนี่ย โสมนัสเนี่ย เป็นชื่อของเวทนาครับ เวทนานี่มีสามก็ได้ห้าก็ได้ ย่อสามห้า พิสดาร นะ ย่อสามก็คือสุข นะสุขทุกข์อุเบกขา และสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนานี่โดยย่อนะ โดยพิสดารมีห้า นั่นก็คือสุขเวทนาโสมนัสเวทนาทุกขเวทนาโทมนัสเวทนาและอุเบกขาเวทนาห้าประการ ฉะนั้นบาลีจะขึ้นต้นว่าโสมนัสเวทนาแสดงว่านับเวทนาห้า ไม่นับเวทนาสาม โสมนัสนี่นะฮะ นะนับโดยเวทนาห้าครับโสมนัสสะสหตัง โสมนัสสะนี่แปลว่าโสมนัส สหก็แปลว่า อ่า สห สหคตังก็แปลว่าเกิดร่วม โสมนัสที่เกิดร่วม มาเวทนาโสมนัสที่เกิดร่วม ทิฏฐิคือความเห็นผิด สัมปยุตตังก็แปลว่าประกอบด้วย โสมนัส นะเกิดพร้อมประกอบด้วยความเห็นผิดอสังขาริกัง อสังขาริกก็แปลว่า ไม่มีสิ่งชักชวน เกิดขึ้นด้วยกำลังของ กำลังของ ที่ประชุมกันเนี่ยมีกำลังมาก นั่นความยินดีติดใจในอารมณ์ความปรารถนาในอารมณ์ความต้องการในอารมณ์ความเห็นแก่ตัวมันมีอยู่สองอย่าง ต้องคนอื่นบอกจึงจะเห็นแก่ตัว กับไม่ต้องให้ใครบอกฉันก็เห็นแก่ตัวได้ <laughs> มันมีอยู่สองอย่างครับ นะ เราเข้าใจความหมายคำว่าโลภะเลยใช่ไหมฮะ ความติดใจความปรารถนาความต้องการความอยากได้ความเห็นแก่ตัวนี่ เห็นไหม ความหมายของคำว่าโลภะคำเดียวนะ โลภะความเดียวมีความหมายเกือบร้อย แต่ถ้าคนรู้น้อยรู้ความหมายคำเดียว โลภะแปลว่าโลภจบ ฉันไม่โลภฉันก็ไม่มีโลภะ นั่นคือคนรู้น้อยต้องให้อภัยเขา อ่า คนรู้มากแม้โลภะคำเดียวแปลได้ตั้งร้อย แต่แสดงความหมายคำว่าโลภะเนี่ยเป็นร้อย รู้ว่ามันเป็นร้อยเพราะมีปัญญามากจึงรู้มากมีปัญญาน้อยก็รู้น้อยไม่มีปัญญาเลยก็ไม่รู้เลย <laughs> นะ เพราะฉะนั้น โลภะให้เราได้เข้าใจความหมายถึง มีความหมาย เยอะมากมายหลายอย่าง อย่าไปแปลโลภะว่าแปลว่าโลภ โลภะแปลว่าโลภ ไม่ได้ครับ อัตถะของคำว่าโลภะนั้นมีมากกว่าหนึ่ง ใครรู้มากก็หาได้มากกว่าหนึ่ง ใครไม่รู้อะไรเลยก็ได้หนึ่งเดียว แปลว่าแปลว่าเท่านั้นนะครับ จะเราเรียนบาลีแปลตามหลักไวยากรณ์แล้วก็ จะทราบทันทีเลยว่าโอ้โหมีหลายใน มีหลายใน บางท่านมีปัญญาแปลได้เยอะนะฮะ แต่ถึงคราวตัดสินใจจะเอามาใช้ไม่รู้จะเอาคำไหนดี ต้องห่มจีวรถือย่ามไปบ้านอาจารย์แนบ ไปหาโยมแนบ จะเอาคำไหนดีเนี่ย มันเยอะเหลือเกิน ท่านอาจารย์แนบจึงบอกต้องคำนี้ เพราะคำที่แปลออกมามันเยอะ นั่นคือคนรู้มากนะให้เข้าใจนะ แล้วเราเรียนอภิธรรมเนี่ย ได้เปรียบ เรียนอภิธรรมเนี่ยได้เปรียบ ไม่ต้องถือย่ามไปบ้านอาจารย์แนบ ไม่ต้องแต่งตัวไปหาอาจารย์แนบ เพราะท่านอาจารย์แนบท่านละสังขารไปแล้ว <laughs> ไปหาไงก็ไม่เจอแล้ว <laughs> แต่ความรู้ถูกความเข้าใจถูกเข้าถึงเหตุผลอยู่ที่เรียนอภิธรรม นะที่ต้องถือย่ามไปเพราะท่านยังไม่รู้อภิธรรม ท่านแปลท่านจะคิดว่าผู้จบปริญญาเก้าแล้วเนี่ยจะรู้ไปทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ใช่หรอกครับผู้จบปริญญาเก้าเนี่ยรู้ได้แค่บาลีไวยากรณ์พยัญชนะเท่านั้นนะครับอัฏฐะยังไม่ได้นะฮะ อัฏฐะไม่ได้อยู่ที่ประโยคหนึ่งถึงประโยคเก้าประเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะเคืองเอานะว่า แหมมันบังอาจมาว่ากู <laughs> ไม่ใช่หรอกครับ นะ เอ่อบาลีเก้าประโยคนั่นคือตามหลักแปล บาลีไวยากรณ์นะฮะ การแปลบาลีไวยากรณ์นั้นน่ะเป็นหลักสูตรการแปลเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยแปลไทยเป็นอังกฤษกันแหละครับ ตอนนี้ส่วนอภิธรรม ไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในบาลีไวยากรณ์ ตอนนี้อภิธรรมเนี่ย ล้วนมีทั้งพยัญชนะและอรรถะ ส่วนพระสูตรพระวินัยมีพยัญชนะ อรรถะอยู่ที่พระอภิธรรม นั่นจะรู้พระวินัยรู้พระสูตรต้องเรียนอภิธรรมเพื่อหาคำหมายความหมายเอามาตัดสินธัมมะกับพระสูตรเอามาทำพระวินัยครับ นี่เราเข้าใจอย่างนี้ นั้นเราเรียนอภิธรรมจะได้เปรียบตรงที่รู้ทั้งอรรถะรู้ทั้งพยัญชนะ อ่าพยัญชนะว่าโลภะอย่างเงี้ย พยัญชนะว่าโลภะกับพยัญชนะว่าโลภะมูลจิต ต่างกันแล้วนะ ความหมายต่างกันแล้ว พยัญชนะว่าโลภะกับพยัญชนะว่าโลภะมูลจิตต่างกันเลยนะครับ พยัญชนะว่าโลภะคือความยินดีติดใจในอารมณ์ความต้องการในอารมณ์ความปรารถนาในอารมณ์ ความเห็นแก่ตัวนี่โลภะคำเดียวนะฮะ ส่วนโลภะมูลจิต ก็แปลว่าจิตที่มีโลภะเป็นมูลโลภะเป็นรากเหง้าโลภะเป็นเหตุ ต่างกันใช่ไหมฮะ ต่างกันแล้ว ฉะนั้นอัตถะกับพยัญชนะ เราพยายามตั้งข้อสังเกตครับ ผมจะพยายามนะ ในหลักสูตรนี่แหละ เราเรียนทั้งอัตถะเรียนทั้งพยัญชนะ จึงช้า ทบทวนนะ ยังไม่จบเลยโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง ใช่ไหม คราวที่แล้วจบโลภะมูลจิตที่หนึ่ง พอมาทบทวนยังไม่จบเลย <laughs> ใช้เวลามากกว่าคราวที่แล้วอีกนะ อ้าว อัตถะนั้น เรียนไม่จบหรอกครับ อัตถะนั้นเรียนไม่จบ นะ พระพุทธเจ้าตรัส ตรัสถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะทุกพระองค์นะฮะไม่ได้คำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์นั้น มีความละเอียด ลุ่ม แล้วก็ลึก ละเอียด ลุ่มแล้วก็ลึกมีความหมายมากเลยนะครับ นั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น นะฮะเปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทร คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรอันประกอบไปด้วยลาดลุ่มแล้วก็ลึก น้ำในมหาสมุทรนั้นย่อมเป็นที่อาศัยของปลาเล็กปลาปานกลางและปลาใหญ่ชั้นใด คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ย่อมเป็นที่ไปของผู้มีปัญญาน้อยมีปัญญามากมีปัญญาอันละเอียดลุ่มลึกฉันนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นที่สุด ของความเป็นที่สุดนั้นอยู่ที่ปัญญานะฮะ จะรู้มากรู้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับปัญญาแล้วปัญญาที่รู้มากรู้น้อยนั้น ไม่ล้ำลึกเกินไปกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ตรงนี้นะครับ นั้นเราก็จำไว้ก่อนนะฮะว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นละเอียด ลุ่ม แล้วก็ลึกเหมือนน้ำในมหาสมุทรอันประกอบไปด้วยลาดลุ่มแล้วก็ลึกชั้นนั้นเช่นเดียวกันนะครับ น้ำในมหาสมุทรเป็นที่ท่องเที่ยวไปของปลาน้อยปลาใหญ่ ชั้นใดคำสอนของพระเจ้าก็เป็นที่ท่องเที่ยวไปของผู้มีปัญญามากมีปัญญาน้อยชั้นนั้นเช่นกัน มีปัญญาน้อยก็ได้แค่ตื้นๆใช่ไหม มีปัญญามากก็ลงละเอียดลุ่มลึกไป แต่กราบใดที่ยังไม่แจ้งอริยมรรคสี่ก็ถือว่ายังไม่ถึงที่สุดคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ยังไม่แจ้งในอริยมรรคสี่ ก็ถือว่ายังไม่ถึงที่สุดในคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าแจ้งในอริยมรรคสี่ก็ที่สุดของพระพุทธเจ้ามีแค่ อรหัตตมรรคอรหัตผลครับ นะอ้าวตกลง โลภะมีสามส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นเวทนาชื่อว่าโสมนัสเวทนา ส่วนที่สองเป็นทิฏฐิชื่อว่าทิฏฐิคตสัมปยุตส่วนที่สามเป็นอสังขาริกเรียกว่าสังขาริกังครับนะ คำแปลโสมนัสสะทกตัง แปลว่าเกิดพร้อมด้วยโสมนัส โสมนัสสกตังหมายถึงโลภะมูลจิตดวงนี้เกิดพร้อมด้วยโสมนัส ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังก็หมายความว่าโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งนี้เกิดพร้อมด้วยความเห็นผิดอสังขาริกังก็หมายถึงว่าโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งนี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีสิ่งชักชวน ตกลงโลภะดวงที่หนึ่ง หรือโลภะชนิดที่หนึ่งหรือโลภะประเภทที่หนึ่งมีลักษณะให้รู้ได้สามประการใช่ไหมครับ ใช่ก็ลองดูภาพสมมุติดูนะครับ ภาพสมมุตินี่ช่วยความจำไง สมนัสสคตังเอาสีเหลืองมาแล้ว <laughs> อาสมมุตินะ เอาวงกลมนี่เป็นจิตดวงหนึ่ง แล้วในจิตดวงหนึ่งคือโลภะมูลจิตเนี่ย มีส่วนประกอบอยู่สามส่วน ส่วนประกอบส่วนที่หนึ่งก็คือโสมนัสสสคตังเราก็ใช้อักษรย่อใส่ถ้าพอจะรู้ความหมายเลยไหมฮะ โสก็คือโสมนัสสสหคตัง ส่วนที่สองก็คือทิฏฐิคือความเห็นผิดความเห็นผิดเรียกให้เต็มสูตรเต็ม เต็มพิกัดก็เรียกว่าทิฏฐิกตะสัมปยุตตัง แปลว่าประกอบด้วยความเห็นผิด ส่วนโสมนัสสะสกตังก็แปลว่า เกิดพร้อมด้วยโสมนัส ทิฏฐิกตะสัมปยุตตังก็คือ ประกอบด้วยความเห็นผิด อสังขาริกังก็คือ เกิดขึ้นโดยไม่มีสิ่งชักชวน วิธีจำให้แม่นจำให้ง่าย นะ จำให้แม่นจำให้ง่ายก็คือใช้อักษรย่อช่วยแล้วเขาคิดถึงความละเอียดละออของมัน <laughs> นะเขาเรียกว่าหัวใจ เขาเรียกว่าหัวใจ นะหัวใจ อ่า อย่างกับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยเขาก็มีหัวใจนะ เออพุทธคุณก็มีหัวใจ ธรรมคุณก็มีหัวใจ สังฆคุณก็มีหัวใจสัญชัยก็มีหัวใจ ทุกท่านก็มีหัวใจ <laughs> เอาซะยิ้มหน่อยนะยิ้มซะหน่อยมันก็จะได้ สดชื่น <laughs> มีรสมีชาตินะ ใช่ไหมเรียนธรรมะเรียนไปยิ้มไปเนี่ยมันออกรสออกชาตินะ แล้วถ้าลงออกรสออกชาติแล้วก็หลับไม่ลงเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามันไม่ออกรสออกชาติเดี๋ยวก็เถอะ <laughs> เคารพครูบาอาจารย์ตลอด
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาว ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณรัตนาสุกันหเกตรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับคุณภูมิทวัฒน์สุกันหเกตพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณรัตนาสุกันหเกตมาณโอกาสนี้ แล้วก็พร้อมทั้ง โอกาสนี้ก็เวลาหมด คือหมดเวลานะก็จะพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณป้าประจงจัดแจงศรัทธาของอาจารย์ประจิตอภินัยนุรักษ์ศรัทธาและครอบครัวศรัทธาของคุณจิดาภาคำแปงและศรัทธาของคุณบัวชรทาสม เป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ พรุ่งนี้พบกันคืนนี้จากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ท่านที่เป็นเจ้าภาพในคืนนี้และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
สัญ ชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ ไมันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลาย